สวัสดีครับ ขอบคุณพี่หนานยนต์นะครับ ที่เป็นเจ้าภาพพามาเที่ยว ดอยสะเก็ดแห่งนี้นะครับ ในฐานะศิษย์เก่า <laughs> วัดดอยสะเก็ดนะครับ แดดร้อนมากเลยครับพี่น้อง ช้างยังสีดำเลยครับดูสิเนี่ยช้างโดนแดดเผาสีดำแล้วครับตอนนี้ โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ โอ้โห ร้อนมากครับ ไม่ไหวจริงๆนี่ครับ ร้อนมากเลย
ผมชื่อแสน แสน ธรรมาวตาร